งั้นขอให้อ่านปากพี่จัง
เออ
แต่พี่จังห้ามออกเสียงนะ
เอออะ
วลีฮิตนะวลีฮิต
ก่อนฟังกิตตินถามพี่จังดีกว่า
เออ
อายุ
วันโน
ยืนยาว เป็นสิบสิบปี
EFM FANDOM LIVE
อ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามีเกมมาให้เล่นกันด้วย ซึ่งกติกาเป็นยังไงกติกาคือเกมโซนเคยดูเกมโซนไหมลูก
ไม่ไม่เกิดไม่ทันหรอก
ไม่น่าทันเนอะ
เนี่ย Gen Z นะ
เออเขาแบบไม่ทันแน่นอน ก็คือโหอธิบายยากมาก เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ให้แต่ละคน แล้วก็ให้ทำท่าใบ้ให้ไปที่คนที่สอง สาม สี่ ห้าแต่ว่าห้ามใช้เสียง แล้วก็ระหว่างที่เพื่อนใบ้กันอ่ะเราห้ามแอบดูห้ามฟังเสียงอะไรทั้งสิ้น
ปิดตาไว้
ซึ่งระหว่างนั้นมันจะเจอการแปลงสารอะไรบางอย่าง
โอเคโอเค
ส่งต่อส่งต่อ
ส่งต่อ
ใช่ส่ง
แรกที่จะต้องเล่นนะคะก็คือน้องกฤตินค่ะ
ครับ
ภารกิจ การละครใบ้สำนวนสุภาษิตไทยโดยห้ามพูดให้แสดงท่าทางได้อย่าง
ภาษิตไทยเหรอ
ห้ามพูดนะแล้วก็ห้ามแอบมอง
แล้วมันเด็กอินเตอร์อะครับ
โอ้ยแย่เลยเออ
ข้อนี้ทุกคนใส่หูฟังยกเว้นกิตตินครับ
โอ้พร้อมครับ
โอเคไปค่ะ
สกิดคนแรก
หมดเวลา
ฮะ
ทุกคนถอดหูฟังได้
มันมีมันมีสุภาษิตไหนที่มีคำว่าแมวอยู่ในนั้นไหม
แมว
และคำตอบของปาล์มคือ
คิดดีๆคิดดีๆมันมีอะไรบางอย่าง
แมวยั่วสวัสด
แมวยั่วสวัสด
สุภาษิตคำไทยวันนี้แมวยั่วสวัสดขอร้องพี่ขอร้องละขอร้องลง
ไม่ไม่ได้เราต้องแพ้บ้าง
พี่แจว
เฉลยเลยเหรอผิดเลยผิดเลย
ยื่นหมูยื่นแมว
ตอนแรกไม่ตอนแรกตอนแรกจะทำอย่างนี้
ทำไงอ่ะสลับให้พี่เนมานั่งที่กิจ
มาอุ้ยเกมโซนจริง
อ่ะมีโจทย์ให้พี่เนวาดวาดเสร็จให้พี่เนสกิดคนต่อไปหันมาดูภาพที่เราวาดแล้วนับหนึ่งสองสามแล้วก็เก็บภาพนั้นไปวาดต่อจนคนสุดท้าย
โอเคครับ
ๆแต่พี่เดาว่าพี่เนทำได้แต่ไม่แน่ใจว่ากิจไปถึงกิตตินแล้วจะเป็นรูปอะไรอ่ะ
พี่ดาวผมทำได้ใช่ผม
เออโอเคได้พี่ดาวเชื่อมกัน
แต่เขาใส่หูฟังทำไมนะ
เออใส่หูฟังทำไมลูก
เอาต้องใส่ไหม
ไม่ต้องใส่
เอา
มีเวลาว่ากี่นาทีครับพี่ กี่วินาที
สิบวิลูก
สิบวิหนึ่งสองสาม
ไปเลยนะ
พี่พี่เนเริ่มเอาเลย
อ่ะพี่เนส่งต่อ
ฉันมีเวลาให้เธอดูเพียงแค่สามวินาที
ครับ
แล้วเธอวาดต่อได้แค่สิบวิ เริ่ม หนึ่ง สองสาม อ่ะ
เฮ้ยแต่เหมือนนะ
ต่อต่อที่ปัง
เหมือนอย่างอื่นอ่ะ
เออเหมือนอย่างอื่น
หนึ่งสองสาม
สามวิหนึ่ง หนึ่ง
ถูกแล้ว
สองสามพอจบ มีเวลาวาดสิบวินะลูกนะ
อ๋อพี่จัง
อ๋อ
อ่ะโชว์ครับ
นั่นแหละมันไม่ดีหรอก
สามสองหนึ่ง มันเพี้ยนไปเยอะ
ป้าทำได้
เฮ้ยมัน
ไอเหมือนนั้นนั่นนั่น
ปาเมื่อกี้โครงหน้ามันไม่ใช่แบบนี้หรอ
ได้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 ถูก
ไปพี่จังสู้ๆนะ
อันนี้ถูกอันนี้
สองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่ะทุกคนโชว์ผลงานตัวเองค่ะ
แมวน้
เพราะผมรู้คำตอบแหละ
นั่นคือคนแรกเนาะแล้วก็ไล่
พี่อยากดูของพี่จังอะพี่จัง อะไรอ่ะพี่จังตอบให้พี่จังตอบ
ำหมูเด้งครับ
ถามว่า อันเนี้ยยังดูเป็นหมูเด้งแต่อันเนี้ยคืออะไร
ผมนึกว่าอันนี้ขี่ช้างจับตะกั่วแตน ไอพี่แต่วงผมอ่ะอินหมูเด้งมาก
เอาหรอ
เราร้องเพลงหมูเด้ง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 
ไหนเริ่มสิหนึ่งสองสาม
มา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 หมูเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้งเด้งหมูเด้งเด้ง
เราอาจจะอินคนเดียวไม่ได้
ข้อต่อไปค่ะขอให้พี่ปักกี้เออไปนั่งที่พี่เนนะคะ
ครับโอ้โห
ให้ตั้งใจอ่านปากปักกี้ให้ดี
ปักกี้ได้อยู่แล้วปักกี้เก่ง
เนาะทุกคนฟังฟังเพลงใส่หูลูก ไปแล้วนะ
ยาก
เอาเลยครับ
รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็มองตามเปลี่ยนโลกทั้งใบจาก
งั้นขอให้อ่านปากพี่จังแต่พี่จังห้ามออกเสียงนะ
เอออะ
วลีฮิตนะวลีฮิต
อีกรอบหนึ่ง
และคำตอบของกิตตินคือ
วลีฮิตวลีฮิต
ก่อนฟังกิตตินถามพี่จังดีกว่า ก่อนฟังกิตตินจังตอบดีกว่าว่าเอาบจิมคืออะไร
ก็ อายุ ยืนยาว เป็นสิบสิบปี
เออปาล์มกับพี่เนอ่านปากพี่จังแล้วพอพอเดาได้ปะ
เออ
ไม่น่าได้พี่ถ้าได้ได้
อันนี้ไม่ได้ไอ้สามคนนี้ไม่ได้บอด
อ่ะถ้างั้นปักกี้เฉลยเลย
เออ
I told พระแม่ลักษมี
เออแต่เขาใบ้ดีนะ
ถูก
โอเคปะ
สลับพี่กับปักกี้ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปคือเกมอะไรครับ
ไม่เก่งอ่ะใบไม่เก่งอ่ะปักกี้
พี่จังเราผิดล้วนเลยค่ะคนดี
ใส่หูฟังเหมือนเดิมแต่ว่าฟังก่อนพูดคำคมหนึ่งประโยคโดยไม่ออกเสียงก็คือให้อ่านปากพี่จังเขาจะพูดคำคมประโยคนี้เหมือนเดิมเลยกับเมื่อกี้
หุยยากมาก อันนี้คืออะไรหรอ
ยากเลยเหรอ
มันคือวิลีคำคมฮิต
คำคม
ผมขอดูไปด้วยตอนพูดได้ไหม
หูฟังต้องเปิดเพลงป่ะพี่
จำเองยังไม่ได้เลย
เอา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 อะไรให้น้องดู
อ่ะพี่เราเปิดเพลงแล้วนะไป
พี่ปาก่อนนะพี่ปา
รอยยิ้มของเธอช่างแสนงดงามแค่เพียงพริบตาใครๆก็ให้ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลาง
กี่พยางค์
โอ้เธอช่วยน่า
มันยังไม่รู้เลย
ยาวยาว
เก้าปะเก้า
เอาไปก่อน
ไปไป
ได้แล้วต่อ
แล้วหลังจากนี้ก็ไม่รู้เลย
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะเนี่ยได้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 
ลุงมากเลยอ่ะ
อ่ะโอเค
ได้แค่นี้เลยเมื่อกี้
ปักกี้
และคำตอบของปักกี้คือ
พี่เราจะบอกปักกี้ว่า
มีเฉลย
มันมันคือมันคือมุกเสี่ยวจีบสาว
โห
ครับ
เออ
อ่ะ
เหลืออะไรพ่อพ่อสักอย่างไม่รู้เลย
ว่าเมื่อกี้จากปากพี่กิตคือมองซ้ายมองขวาก็เห็นแต่เธอ
อุ้ยมันใกล้อยู่นะ
มันเป็นแค่เนี้ย
เอออ่ะปาล์มพูดว่าอะไร
มองซ้าย มองซ้ายได้ มองขวาได้ แต่ห้ามมองข้ามผมนะ
ถือว่าก็ยังไม่ได้คะแนนนะคะ
ไม่ได้เลย
โอเค
โจทย์สุดท้ายค่ะ
ใคร
พี่ปาล์มเนาะ
พี่ปาล์ม
กับพี่
นี่คือเราเล่นมาไม่ได้คะแนนเลยเหรอเนี่ย
บททดสอบคือร้องเต้นค่ะ
ได้ได้
ให้พี่ปาล์มร้องเพลงหนึ่งเพลงโดยไม่ออกเสียง แต่พี่ปาล์มสามารถเต้นได้ให้เขารู้ว่าเราร้องเพลงอะไร
โอ้ยอันนี้ง่ายเลย อันนี้ง่ายเลย
ตอบบอดี้การ์ดเลยครับ
เรามีโจทย์เพลงให้
เออ อ่ะ มา
นี่คือโจทย์ที่พี่ปาล์มได้ครับ
ไป
Bodyguard, bodyguard. Bodyguard, bodyguard. เธอน่ะโดนเป็น rockstar ไม่มีผิดตอนจะผ่านมามันแสบตาแต่สิบสิบ Hey girl
ฟังให้ดีก่อน ไม่ใช่เพลงนั้นนะ
หยุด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 ไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
ร้องด้วยร้องด้วยร้อง
เอาเอา
หยุดหยุดหยุดพี่ตังพี่ตัง
ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เร็วต่อเลยต่อต่อเลย
พี่จะรู้ปะ
รู้ดิไอโทพระแม่รัศมี
อากิตินปล่อยท่าต่อเลยลูก
ไอโทพระแม่
จริงโอ้โหคิดว่าจะรู้
รู้ไม่ได้ฟังไม่ได้สับ
และคำตอบของเนคือ
Love you too much เอ้ย love you อะไรนะ so much too much
ลอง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 
เฮ้ยตะกี้ผมใบ้ไปเพลงนี้
Love you too much so much
ก็แย่แล้ว
ใช่ก็ love you too much so much very much ไรนะ
ไม่นะ
แต่ว่า
ได้ยินไอ้นี้
somebody ผมรู้เลยก็มันมาท่านี้ไง love you too much โห
ตอบว่า
Love you too much so much very much
เออ เก่งมากเก่งมาก ได้สองคะแนนจากห้า
เก่งนะ
ก็ถือว่าสอบตกอยู่ดีลูก ไม่ถึงครึ่งอยู่ดี ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดโมเมนต์ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM Fandom Live.